สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ผมยืนอยู่ ในสวนวัชระเบญจทัศน์ หรือว่าสวนรถไฟ วันนี้สายๆวันอาทิตย์ ได้มีโอกาสมาเที่ยวสวนรถไฟ มาเดินชมบรรยากาศ สวนสวยใหญ่สวยงามแห่งประเทศไทยนะครับ ข้างหน้าผมนี้ก็คือ อุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพ อันนี้ถึงจะสายแล้วก็ยังมีประชาชน มาเดินมาวิ่งออกกำลังกายครับ มาพักผ่อนหย่อนใจ ที่สวนรถไฟแห่งนี้ นี่คือสวนผีเสื้อและแมลง ที่ใหญ่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวชม สวนผีเสื้อกันครับ ข้างหน้าก็ปลูกดาวกระจายสวยงามครับ อันนี้ก็คือโดมของ ผีเสื้ออยู่นะครับ จะมีโดมแล้วก็มีตาข่ายกั้น ไม่ให้ผีเสื้อเล็ดลอดออกไป เราจะมาชมข้างในกันครับ ด้านหน้านี่ก็ร่มรื่นมากเลยครับ เดี๋ยวชมด้านหน้าแป๊บหนึ่ง อันนี้คือทางไปห้องน้ำ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ เข้าชมฟรี เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็คงจะหยุดวันจันทร์ ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดสามสิบ ถึง สิบหกสามสิบ เราก็ไปชมข้างในกันครับ วันอื่นเรามา ลงทะเบียนเยี่ยมชมกันครับ สแกนเข้างานเลยครับ ครับ ตอนนี้สแกนแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนนี้ลงชื่ออย่างเดียว นับว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นครับ ครับหลังจากเราลงทะเบียนเรียบร้อย เราก็เข้ามาชม อุทยานผีเสื้อและแมลงกันครับ นี่ก็คือการแสดง วงจรชีวิตของแมลงครับ ชนิดพืชและอาหารของหนอนผีเสื้อ ต่างๆมีจัด ให้เราศึกษาหาความรู้ นี่ก็คือการโชว์ ดักแด้ ดักแด้ผีเสื้อถุงทองธรรมดา ดักแด้ผีเสื้อเชิงลายธรรมดา และอันนี้ก็คือผีเสื้อที่สตาร์ฟไว้
ต่อไปเราจะไปไหน ต่อไปเราจะไป ไม่หรือว่าเราจะไปที่นี่
ตอนนี้เราเข้ามาในสวนผีเสื้อและแมลงแล้วครับ บรรยากาศภายในร่มรื่น นี่ก็คืออาหารผีเสื้อครับ แต่จะเป็นอาหารผึ้งมากกว่านะนี่ครับผึ้งมารุม <laughs> ผึ้งมารุมเต็มเลย สำหรับผีเสื้อในสวนนี้ถ่ายง่ายครับ สำหรับท่านจะถ่ายรูป เพราะว่ามันคุ้นคน ถ่ายง่ายกว่าถ่ายตามธรรมชาติ เราเอากล้องกล้องเข้าไปใกล้ๆมันก็ไม่บินนะครับ นี่ก็คือข้อดีของสวนนี้ เราได้มาชมผีเสื้ออย่างใกล้ชิด นี่ตัวนี้มากินแล้ว สีเหลืองทองนี่ครับ มากินอาหาร วันนี้วันอาทิตย์ก็มีประชาชนให้ความ สนใจมากมายเหมือนกันครับ ทางนี้ก็มีน้ำตก น้ำตกให้ความชุ่มชื้น ดีมากทีเดียวครับ ข้างล่างก็มีปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ โอเคแล้วครับ ผีเสื้อบินไวมาก บินไวนี่ ตอนนี้ผีเสื้อยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มาวันนี้รู้สึกผีเสื้อจะเบาบาง มาทุกทีผีเสื้อจะเยอะกว่านี้ครับ อาจจะเป็น ตามฤดูกาลนะครับ มีอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เราชมเสร็จแล้วก็ จะเดินออกแล้วนะครับ นี่คือทางออกครับ ตอนจบคลิปเรามา ทักทาย เพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเราครับ
เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว
นี่ไงครับเพื่อนเก่า
เหมียวเหมียวเหมียว
แหมเพื่อนเก่าไม่สนใจเราเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไปพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ